ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้นะคะนาคก็ มานำเสนอนะคะ สินค้าอีกหนึ่งรุ่นแล้วก็อีกหนึ่งแบบนะคะ ที่ นาคเพิ่งสั่งมานะคะเนาะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆลองมาดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะสินค้าที่เมื่อวานนี้นะคะ ที่นาคไปโรงงานนะคะเนาะ เดี๋ยวนาคจะแกะให้ดูนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ที่นาคไปโรงงานมาแล้วนาคกลับมาเย็นนะคะ แล้วนาคก็ไม่ได้ลงนั่นนะคะเนาะเดี๋ยวนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง อันนี้จะเป็นเตาปิ้งนะคะเพื่อนๆพี่ๆอันนี้จะเป็นเตาปิ้งนะคะ อันนี้ก็ 4:54นะคะ 4:54 4:54นะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะคะ เป็นคลิปที่สองของร้านนะคะเนาะวันนี้คือวันจันทร์นะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหน้าแกะให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นเตาปิ้งนะคะ เตาปิ้งมินินะคะเนาะก็คือจะไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆพี่ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่เห็นนะคะ ความกว้างนะคะ เดี๋ยวนะคะ นาคไม่ได้ตลับเมตรมา เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนาควัดให้ดูนะคะ อันนี้นะคะความยาวนะคะเพื่อนๆพี่ๆความยาว 21 นิ้วนะคะ ความยาว 21 นิ้วนะคะ แล้วก็หน้ากว้างนะคะ เดี๋ยว หน้ากว้าง 10 นิ้วนะคะ ความยาว 21 นิ้วนะคะ หน้ากว้าง 10 นิ้วนะคะ หน้ากว้าง 10 นิ้วนะคะเพื่อนๆแล้วความสูงนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะ เดี๋ยวนาคจะวัดให้ดูนะคะ วัดตั้งแต่ตรงนี้ถึงขานะคะ ความสูง 6 นิ้วนะคะเพื่อนๆพี่ความสูงนะคะ จากตรงนี้นะคะ มาถึงตรงเตานี้นะคะ คือ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ความยาว 21 นิ้วนะคะ ใช่ไหมเอ่ย 21 นิ้วนะคะ หน้ากว้าง 10 นิ้วนะคะ ความยาว 21 นิ้ว หน้ากว้าง 10 นิ้ว ความสูง 6 นิ้วนะคะ อันนี้นะคะนาคก็ เอามาลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะเนาะท่านใดนะคะ สนใจที่จะสั่งนะคะ สนใจที่จะสั่งทางร้านนาคนะคะ ก็คือจัดส่งนะคะเนาะทางร้านนาคก็คือจัดส่งนะคะ ก็ส่งขนส่งนะคะเนาะก็คือ ที่ร้านนะคะคือมีระบบนะคะ มีระบบเก็บเงินปลายทางนะคะเนาะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะ <laughs> สนใจนะคะที่จะสั่งแล้วก็เอาไป ปิกนิกนะคะ หรือไป เที่ยวสถานที่ต่างๆนะคะ หรือไปแคมปิ้งหรือไปเที่ยวทะเลได้หมดเลยนะคะเนาะ หาปูหาปลาเนี้ยคือเอาขึ้นมาคือย่างปิ้งได้เลยนะคะเนาะแล้วตะแกรงนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะตะแกรงนี้คือถอดชิ้นส่วนได้เลยนะคะ อันนี้ถอดได้หนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวนาคจะถอดให้ดูอีก อันนี้นะคะอันนี้ก็ถอดได้อีกหนึ่งชิ้นนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ อันนี้ก็ถอดได้อีกหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นตะแกรงปิ้งนะคะ คือทุกส่วนนะคะ คือทุกส่วนก็คือออกได้หมดนะคะ นอกจากว่าขากับตัวถังด้านล่างนะคะ คือมันจะติดกัน แต่คือล็อกข้างในแล้วก็ล็อกนี้คือถอดได้นะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสินค้าอยู่ที่ร้านนะคะ นาคจะแยก EP ไว้แต่ละ EP ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคือเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่ เข้ามาชมนะคะ แล้วก็สนใจสินค้าของนาคนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะเนาะ ทางร้านนาคจัดส่งนะคะ แล้วก็ใต้คลิปนะคะ ก็จะมีราคาแล้วก็เบอร์โทรทางร้านนะคะ หรือเข้าไปที่ระบบ LINE ได้เลยนะคะ ID LINE นะคะ 0623973842 นะคะ เพื่อนๆพี่ๆนาคจะลง EP ไว้แต่ละ EP ไม่เหมือนกัน แล้วก็ใต้คลิปจะมีเบอร์โทรทุกคลิปนะคะ เพื่อนๆที่สนใจก็ สั่งได้เลยนะคะ ทางร้านนาคก็คือจัดส่งนะคะ <laughs> ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะ EP นี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆพี่ เดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวนาคจะขยับกล้องมาให้ดูใกล้ๆนะคะ คือมันน่าใช้ขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ คือเป็นเหล็กที่หนานะคะ เพื่อนๆพี่ๆเป็นเหล็กที่หนานะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ คือตัวของเขานะคะ คือตัวนี้คือจะเป็นเหล็กที่ถอดออกได้ทั้งสองชิ้นนะคะ ด้านในแล้วก็ด้านนอกตรงนี้นะคะ ถอดได้ทั้งสองชิ้น แล้วก็ส่วนขาตรงนี้นะคะ คือจะติดกันนะคะ จะติดกัน ความสูงก็เหมือนที่นาควัดให้ดูนะคะ คือ 6 นิ้ว แล้วก็กว้างตรงนี้นะคะ คือกว้างตรงนี้คือ 10 นะคะ แล้วก็ความยาวจากนี่มาถึงนี่นะคะ ก็คือ 21 นิ้วนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ ที่นาคลงคลิปให้ดูนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็เข้าไปที่เพจก็ได้นะคะ หรือ Facebook ก็ได้ หรือช่อง YouTube ของนาคก็ได้นะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวราคานะคะ นาคจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆลองเข้าไปดูนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นาคขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ 9 60